นี้นะครับผม ผมจะแจกเซตนะ แจกเซตสี่สี่สิบห้า wave คือทุกคนเนี่ยต้องมีแอสโตหรือว่าตัวนี้ก็ได้นะ แต่ผมเนี่ยแนะนำเจ้าแอสโตมากกว่า ไม่มี มีแต่ตัวนี้ก็ได้ แต่เรื่อง ดี พี เอส ของเจ้าตัวนี้น่าจะดีกว่า นี่ผมเยอะเลยหกหมื่นไม่ดีของตัวนี้เยอะกว่า ตอนแรกตัวนี้หกหมื่นนะ ตัวตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดอ่ะทุกคนผมก็น่าจะแนะนำตัวนี้มากกว่าละ ตัวที่สองนะ เป็นเจ้าเลเวคอน ตัวต่อไปเมดิก ตัวต่อไปแล้วแต่คนมีระหว่างลักกี้กับกรีน แต่ผมน่าจะแนะนำลักกี้มากกว่านะ ต่อไปก็คือซันต้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไปได้แค่สี่สิบห้า wave ขึ้นนะ จำที่ผมบอกไว้ด้วยนะ โอเคนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะที่ดูช่องผมน่าจะแบบไม่ค่อยมีเลเซอร์กินกันซะมากเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นสำหรับการแจกเซตรอบที่สอง ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ๊ะใช่หรือว่าใครมีเซตที่ดีกว่านี้ เปลี่ยนจากลัคกี้เป็นไฮเปอร์ แล้วก็เปลี่ยนจากเลคอนเป็นเลเซอร์กรีน แค่นั้นแหละ